titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ จุดจบของจักรวาลคือระบบอย่างแท้จริง หลังจากที่ดาราหลายคนเริ่มเข้าใช้ระบบของรัฐ ในตำแหน่งสถานประกอบการมากขึ้น เซียวจ้านก็เตรียมสอบใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียง หรือกิจการโทรทัศน์ของจีนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ด้วยการแต่งตั้งอย่างมีเด็กเรียนดีระดับท็อปในตำแหน่งสมาชิก คณะทำงานนักแสดงของสมาคมโทรทัศน์จีน ปัจจุบันเธอได้ดำรงสี่ตำแหน่งได้แก่ หนึ่ง ผู้บริหารของคณะนักแสดง ของสมาคมศิลปินโทรทัศน์จีน สอง รองประธานคณะทำงานนักแสดงสมาคมศิลปินโทรทัศน์ปักกิ่ง สาม ตำแหน่งกรรมการบริหารของคณะกรรมการดำเนินงาน สมาคมโทรทัศน์แห่งประเทศจีน สี่ ตำแหน่งรองประธานกลุ่มเยาวชน และคณะทำงานกลุ่มวรรณกรรมและศิลปะแห่งสมาคมภาพยนตร์จีน ประชาชนเริ่มให้ความสนใจกับการเพิ่มขึ้นของดารา ในตำแหน่งสมาชิกคณะทำงาน นักแสดงของสมาคมโทรทัศน์จีนมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือดาราที่มีความรู้ความสามารถด้านการเรียนเป็นเลิศ เช่น กวนเสี่ยวถง เป็นอีกหนึ่งคนดังที่นอกจากมีความสามารถแล้ว ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการเรียนระดับหัวกะทิอีกด้วยนะคะ จางอี้ชิงผู้ชายรักเรียนที่บินไปเซินเจิ้น เพื่อสอบสัมภาษณ์เข้าสถาบันการสอนธุรกิจ เมื่อเร็วๆนี้ หลิวเห่าหรัน จินตงและถงหลี่หยาได้เข้าร่วมในการประชุมครั้งที่ สิบเอ็ด ของสหพันธ์ศิลปวรรณกรรมแห่งประเทศจีน ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นต้นค่ะ ซึ่งทุกคนได้รับตำแหน่งการจัดตั้งสถาบันในอุตสาหกรรมการแสดงของจีน ที่ใครๆก็เรียกกันว่า ชามข้าวเหล็ก หรือพูดง่ายๆก็คือ เจ้าหน้าที่รัฐเป็นงานที่มั่นคงตลอดชีพ ดังชามข้าวเหล็กที่ไม่มีวันแตกสลาย และยังนำมาซึ่งผลประโยชน์อีกมากมาย นี่ไม่ใช่แค่ทำให้หลายคนสงสัยว่า ทำไมคนดังถึงแย่งชิงตำแหน่ง การจัดตั้งสถาบันในอุตสาหกรรม การแสดงของจีน เมื่อทุกคนกำลังงงงวยก็มีข่าวลือทางอินเทอร์เน็ตว่า เซียวจ้านก็กำลังเตรียมตัวสอบอยู่เช่นเดียวกันค่ะ เซียวจ้านในฐานะของดาราที่เก่งรอบด้าน แม้ว่าเขาจะยังเด็ก แต่เขาก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อพูดถึงการสอบความสามารถ และความสนใจในธุรกิจของพวกเขา เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความแข็งแกร่ง ท้ายที่สุดแล้วตำแหน่งการจัดตั้งสถาบันในอุตสาหกรรมการแสดงของจีนนั้น แตกต่างจากตำแหน่งอื่นๆ และเป็นการสรรหาข้าราชการพลเรือนสามัญของประเทศ นอกจากนี้ยังหมายความว่า ในขณะที่เซียวจ้านได้รับตำแหน่งนี้ เขายังสามารถสร้างสาขาใหม่ในอาชีพการแสดงของเขาเอง ดาราที่มีโอกาสเข้าสู่ระบบนี้ จะต้องเป็นดาราที่มีความสามารถที่โดดเด่นในทุกด้าน และไม่มีคราบ พูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่มีประวัติที่ใสสะอาดนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้คือการรับรู้ความสามารถส่วนบุคคล สำหรับดาราส่วนใหญ่ การศึกษาที่โดดเด่นอาจเป็นจุดอ่อนของพวกเขา แต่สำหรับเซียวจ้านการศึกษาของเขาถือเป็นข้อได้เปรียบ เขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี และธุรกิจฉงชิ่ง ที่มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีและเหมาะสมอย่างมากค่ะ แม้ว่าเซียวจ้านจะเป็นนักศึกษาด้านสาขาออกแบบ นิเทศศิลป์ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ความสามารถของเขา นอกจากนี้ยังเป็นเพราะความภาคเพียรของเซียวจ้าน และความมุ่งมั่นในอาชีพการงานของเขา ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากช่อง ซี ซี ที วี ของจีน และติดตามเขามาโดยตลอด คราวนี้การเตรียมพร้อมสำหรับการสอบของเขา จะได้รับความสนใจจากช่อง ซี ซี ที วี มากขึ้น ทำไมดาราจึงเริ่มสอบเพื่อสร้างตำแหน่งในระบบมากขึ้นเรื่อยๆ การยอมรับและมีเกียรติสำหรับตำแหน่งการจัดตั้งในประเทศนั้น สูงมาก และมีฐานะทางสังคมบางอย่าง ถึงแม้จะรับคนธรรมดาเข้าสถานประกอบการก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้คนรอบข้างอิจฉา ไม่ต้องพูดถึงดาราที่ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งการจัดตั้งสถานประกอบการ ซึ่งจะทำให้แฟนๆค่อยๆคิดบวกและมีพลัง ในฐานะที่เป็นข้าราชการของประเทศ ผู้ที่ชอบงานประเภทนี้จะเป็นตัวแทนของภาพลักษณ์ของประเทศชาติ ในทุกคำพูดและการกระทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดาราเองก็ให้ความสนใจอย่างมากค่ะ การคัดเลือกจะเข้มงวดกว่า และไม่สามารถทำอะไรที่เป็นบ่อนทำลายได้ ศักดิ์ศรีของประเทศอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ในฐานะบุคคลสาธารณะ เมื่อพวกเขาได้รับความสนใจมากเกินไป ก็หมายความว่าจะมีโอกาสผิดพลาดมากขึ้น ในฐานะที่เป็นคนดังที่ได้เปิดเผยอาชีพ และชีวิตของตนต่อสาธารณะแล้ว ชีวิตส่วนตัวของพวกเขาได้กลายเป็นจุดสนใจของสาธารณชน จุดจบของจักรวาลไม่ใช่แค่ตำแหน่งของการจัดตั้ง แต่ยังเป็นที่ที่ทุกคนโหยหาตำแหน่งงานที่มั่นคง ด้วยจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลให้มีการจัดตั้งคุณวุฒิทางวิชาการอย่างจริงจัง และงานในสังคมยังขาดแคลน และพ่อแม่ก็มีแนวโน้มมากขึ้น ที่จะทำงานชามข้าวเหล็กที่มั่นคง โดยหวังว่าลูกๆของพวกเขาจะมีงานที่มั่นคงและเหมาะสม นี่เป็นงานที่ผู้สำเร็จการศึกษาส่วนใหญ่ใฝ่หาเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ผู้ตัดสินของ People Daily Online ได้ให้คะแนนของ เอ็ดฟอร์ด สูงมาก ทหารในละครเรื่องนี้มีความสดใสมาก ความอุตสาหะและความกล้าหาญของตัวละครหลายตัว ในละครเรื่องนี้ทำให้ทุกคนประทับใจอย่างมากค่ะ กุยเย่ที่รับบทโดยเสี่ยจ้าน ในละครเรื่องนี้เป็นตัวละครที่โดดเด่นอย่างมาก นับตั้งแต่เปิดตัวเรื่องเอ็ดฟอร์ด ทุกคนต่างก็พูดถึงกุยเย่เป็นอย่างมาก ปัจจุบันละครเรื่องนี้ได้ออกอากาศในตอนจบไปแล้ว และทีมงานนักแสดงก็ได้โพสต์ข้อความ เพื่อลาเอ็ดฟอร์ดไปแล้วเช่นเดียวกัน ในละครเรื่องนี้เป็นการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของกุยเย่นั้นชัดเจนมาก และการเปลี่ยนแปลงในตัวละครทั้งก่อน และหลังก็ชัดเจนมากเช่นเดียวกันค่ะ มีหลายสาเหตุที่ทำให้บทบาทของกุยเย่สามารถทะลุทะลวงและระเบิดมาก ประการแรกก็คือ การตั้งค่าตัวละครมีความชัดเจน และสมบูรณ์มาก กุยเย่สามารถเติบโตขึ้นได้เพราะประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาต่างๆ แต่ประสบการณ์การเติบโตในช่วงนี้ทำให้ทุกคนเป็นทุกข์มากเช่นเดียวกันค่ะ นอกเหนือจากการตั้งค่าตัวละครที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้ว ความเข้าใจของเซียวจ้านเกี่ยวกับบทบาทของกุยเย่ก็แม่นยำมากเช่นเดียวกันค่ะ ทุกครั้งที่เซียวจ้านท้าทายบทบาทใหม่ เขาจะใส่ใจมากรวมถึงการตีความในผลลัพธ์ที่ดีขึ้น มีความคิดเห็นของสื่ออย่างเป็นทางการมากมาย เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ นักแสดงนำหลายคนในละครเรื่องนี้เป็นศิลปินรุ่นเยาว์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีนักแสดงรุ่นเก่าเข้าร่วมอีกด้วยค่ะ รวมถึงสองนักแสดงรุ่นเก่าจากภาพยนตร์สงครามคลาสสิก เรื่อง Bright Sword การปะทะกันระหว่างนักแสดงรุ่นเยาว์กับนักแสดงรุ่นเก่า ทำให้งานนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น ความนิยมของกู้เย่นั้นสูงมากตั้งแต่เปิดตัว นอกจากนี้ยังเป็นเกียรติสำหรับเซียวจ้านที่ได้แสดงบทบาทนี้ ท้ายที่สุดแล้วบทบาทของกู้เย่ยังแสดงถึงความรับผิดชอบและภารกิจของทหาร บทบาทนี้ยังทำให้เซียวจ้านมีความรู้สึกของชีวิตใหม่ การรับรู้ใหม่ แม้ว่าเซียวจ้านจะเป็นศิลปินสตรีมมิ่งยอดนิยม และกุ้ยเย่ของเซียวจ้านจะสร้างความประทับใจให้กับทุกคน แต่จริงๆแล้วหลังจากการออกอากาศของละครเรื่องนี้ ก็มีความคิดเห็นของแฟนๆเกี่ยวกับเซียวจ้าน ที่มีความคิดเห็นเชิงลบอยู่บ้างเช่นกันค่ะ หลังจากที่เขาเดบิวต์ผลงานของเซียวจ้านก็มีไม่มากนัก แต่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อให้ทุกคนเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับตัวละคร เขาทิ้งความประทับใจให้กับทุกคน คราวนี้ชาวเน็ตได้ให้คะแนนกุ้ยเย่ที่สูงมาก ในหมู่พวกเขา ทัศนคติของชาวเน็ตคนหนึ่ง ได้ทำให้ทุกคนประทับใจอย่างมากค่ะ กุ้ยเย่ทำให้เขาแข็งแกร่ง และสนับสนุนเขาจริงๆ เพราะละครเรื่องนี้ เพราะกุ้ยเย่ เขาและลูกชายจึงพูดคุยกัน และตัดสินใจเข้ารับราชการทหาร การตัดสินใจดังกล่าวนั้นยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ เซียวจ้านทำงานอย่างหนักเพื่อถ่ายทอดพลังบวกให้แฟนๆ นับตั้งแต่เขาเดบิวต์ ตัวละครทุกตัวที่เซียวจ้านแสดง สามารถถ่ายทอดพลังบวกให้กับทุกคน และทำให้ทุกคนรู้สึกถึงคุณสมบัติที่สวยงาม ไม่เพียงแค่บทบาท แต่เซียวจ้านนอกบทบาทก็เป็นไปในเชิงบวกอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ เซียวจ้านกระตือรือร้นในการดำเนินการสวัสดิการสาธารณะ มาโดยตลอด และตอนนี้ผู้คนในกลุ่มปีเตอร์แพนก็ทำงานอย่างหนักเพื่อสวัสดิการสาธารณะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับปีเตอร์แพน ความสำเร็จด้านการกุศลไม่เคยทำให้ผิดหวัง ละครเรื่องใหญ่ต้อนรับปีใหม่ของเอ็ดฟอร์ดที่จบลงไปในเร็วๆนี้ ต้องบอกว่าเดือดและร้อนแรงมากจริงๆค่ะ ละครเรื่องนี้ได้รับการออกอากาศโดยไม่ต้องอุ่นเครื่อง จนถึงขณะนี้และได้รับการติดอันดับในละครยอดนิยม และในละครที่สำคัญหลายๆเรื่องของการผลิตละครปีแรก ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ได้ออนไลน์เป็นเวลา ยี่สิบ วัน และยังเป็นผลงานยอดนิยมในเหมาเหยียนอีกด้วยนะคะ แน่นอนว่าระดับการพูดคุยของละครเรื่องนี้ค่อนข้างสูงมาโดยตลอด และพบว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับละครเรื่องนี้อยู่ทุกหนทุกแห่ง ต้องบอกว่าการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องนี้มีอย่างมหาศาล ก่อนหน้านี้เมื่อกุยเย่ต้องการแต่งงานกับอาซิล ภรรยาม่ายของหัวหน้าหมวด หลังจากมีการอภิปรายอย่างดุเดือด สามวันสามคืน และไม่สามารถได้รับคำตอบที่น่าพอใจสำหรับทุกคน ยังมีบางคนพูดถึงคำถามที่ว่า กุยเย่โชคดีหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้เป็นการพูดคุยที่มาจากโครงเรื่อง ต้องบอกว่าเอ็ดฟอร์ดเป็นละครทีวีที่มีคุณค่าทางบวก บอกเล่าถึงเส้นทางสู่กองทัพที่แข็งแกร่งมา สี่สิบ ปี ด้วยวัยเยาว์ การจากลา ความเศร้า ความหลงใหล การทำลายล้างสูงและการเจริญเติบโตที่มองเห็นได้ เมื่อดูวิธีการทำงานจากมุมมองของความเห็นแก่ตัวของเจิ้งหยวน ที่เห็นได้ชัด ในฐานะหัวหน้าใหญ่ จะไม่ถูกใจผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำผิดพลาด ครั้งเดียวหรือสองครั้ง แต่เพราะเป็นลูกเขยของเขาเอง เขาจะโปรดปรานจนถึงที่สุด เมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ซับซ้อนเหล่านี้ เป็นที่แน่ชัดในทันทีว่า ทำไมกุ้ยเย่จึงไม่เป็นที่นิยมในกองทัพ และยังถูกกีดกันและโดดเดี่ยวอีกด้วย ละครจรรยาบรรณชีวิต ไม่ต้องพูดถึง การปรากฏตัวของเกาเหลียงเป็นอีกเส้นทางหนึ่งในตัวเอกทั้งสอง รวมถึงการเข้าร่วมกับครู ดังนั้นเมื่อเกาเหลียง เจียงหนานเจิงและเจิ้งหยวนอยู่ในกรอบเดียวกัน เชื่อมถึงกันและกลายเป็นครอบครัวที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในตอนจบ ทีมที่สมจริง ใครๆก็รู้สึกได้ว่ามันยากสำหรับคนที่ดีเกินไป หรือต่างกันเกินไปที่จะเข้าพวกกับพวกเขาได้ นอกจากนี้ยังอาจกล่าวได้ว่า คนที่ยอดเยี่ยมแค่ต้องการเดินคนเดียว ความเห็นแก่ตัวและความอยุติธรรมสามารถเห็นได้ทุกที่ในละคร ชาวเน็ตถามว่าทำไมมีเพียงกุ้ยเย่เท่านั้น ที่อายุมากในละครเรื่องนี้ แม้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาเหลียงบนเตียงในโรงพยาบาล ซึ่งมีใบหน้าที่แดงก่ำและไม่มีหนวดเคราเลย แต่กุ้ยเย่ซึ่งรออยู่นอกหอผู้ป่วย กลับซีดเผือดในชั่วข้ามคืน ด้วยหนวดเคราและอายุมากอย่างเห็นได้ชัด บางคนกล่าวว่า ชาวเน็ตที่มีรูสมองขนาดใหญ่ พูดคุยกันว่าทุกคนเสียสละบนรถไฟ มีเพียงกุ้ยเย่เท่านั้นที่แก่ พวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ในจิตสำนึกของกุ้ยเย่จึงไม่แก่ หลุมสมองนี้รับไม่ได้จริงๆ แต่ละครเรื่องนี้สามารถมีการอภิปรายได้มาก ในระดับสูง และต้องบอกเลยว่า เครดิตส่วนใหญ่ของเรื่องนี้คือเซียจ้าน อย่างที่เราทราบกันดีว่า ผู้ชมส่วนใหญ่ในหัวข้อเกี่ยวกับทางทหาร มักจะค่อนข้างคงที่ ดังนั้นเอ็ดฟอร์ดเป็นตัวละครตัวแรก ที่สร้างขึ้นโดยเซียจ้าน ภาพลักษณ์ของชายที่แข็งแกร่งในกองทัพ และทักษะการแสดงที่โค่นล้มของเขา ได้รับการยกย่องอย่างมากค่ะ ในช่วงเริ่มต้นของการออกอากาศ มีเสียงที่ไม่พอใจมากมาย โดยเฉพาะเซียวจ้านที่ต่างออกไป ไม่เคยขาดแคลนคนที่วิจารณ์เขา บนแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ คุณสามารถเห็นชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาการแสดงของเซียวจ้าน ด้วยเสียงที่เร่าร้อน แต่ก็ต้องบอกว่าเซียวจ้านสามารถฝ่าฟันกลุ่มของครอบครัว ที่นิยมนักแสดงทางทหารมืออาชีพได้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพการแสดงของเขา ที่ขยายขอบเขตออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากไม่ทราบว่ากุยเย่ถูกสร้างขึ้นโดยเซียวจ้าน สิ่งนี้ยังถูกทำลายจากภาพปกติของเซียวจ้าน ต่อสาธารณชน ละครเรื่องเอ็ดฟอร์ดมักถูกกล่าวเสมอว่า ผู้เล่นตัวจริงมีความหรูหรา และหรูหรามากยกเว้นเซียวจ้าน ผู้สร้างหลักทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแสดงทางทหาร ไม่ต้องพูดถึงหวงจิ้งอี เป็นนักแสดงที่ชาวเน็ตขนานนามว่า เป็นการรับราชการทหารในอุตสาหกรรมบันเทิงไปแล้ว และยังได้สร้างละครโทรทัศน์ยอดนิยมมากมาย หลีโหย่วปินและคู่หูเก่า เหอเจิ้งจุน และนักแสดงอีกมากมายสามารถพบได้ในผลงานแนวทหารหลายเรื่อง นอกจากนี้จางจือจินที่ได้รับเชิญเป็นพิเศษ ให้เล่นเป็นกู้เหิง พ่อของกู้เย่ และยังมีทหารอีกมากมาย แม้ว่าจะไม่สามารถพูดได้ว่าพวกเขาเป็นมืออาชีพในการทหาร แต่เขาเป็นนักแสดงจากกองทัพอย่างแน่นอน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ภาพลักษณ์ของทหารที่สร้างโดยเสี่ยวจ้าน เป็นครั้งแรก ไม่เพียงแต่สร้างความอุตสาหะของทหาร แต่ยังได้รับคำชมและการอภิปรายในระดับสูง นอกจากนี้ยังได้รับประโยชน์จากความสนใจของเสี่ยวจ้านที่สูงมาก ผู้คนจำนวนมากไม่เข้าเกณฑ์ทหาร ความสามารถอันทรงพลังของเสี่ยวจ้าน ในการขยายและทะลวง ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร ไม่เพียงเพราะได้รับความสนใจอย่างสูงเท่านั้น แต่บทบาทที่สร้างขึ้นโดยนักแสดงจะต้องหยั่งรากลึกในหัวใจของผู้คน ในฉบับพิเศษของเสี่ยวจ้าน ที่เผยแพร่โดยเอ็ดฟอร์ด หัวหน้าผู้กำกับหลิวเหยียนกล่าวว่า เสี่ยวจ้านมีความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง นักแสดงหนิวมั่นชางยังกล่าวอีกว่า เสี่ยวจ้านเป็นเหมือนฟองน้ำ มีความคิดสร้างสรรค์และส่วนประกอบเหมือนฟองน้ำ ที่คอยดูดซับสิ่งละอันพันละน้อย เสี่ยวจ้านใช้มากกว่าการสังเกตการแสดงของนักแสดงรุ่นเก่า เขาได้เพิ่มรายละเอียดเล็กๆของมุมปาก การหลบตา และอื่นๆของกู้เย่ การเปลี่ยนแปลงของอายุ และการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้น ในฐานะคนปกติจะทำให้ผู้ชมคิดว่า กู้เย่กับเสี่ยวจ้านเป็นคนเดียวกัน ความจริงจัง การทำงานหนัก และความทุ่มเท เป็นการยกย่องที่เคยได้ยินมาบ่อยๆ สำหรับคนที่เคยร่วมงานกับเสี่ยวจ้าน ได้แสดงความคิดเห็น แต่วิธีการทำให้ความจริงจัง การทำงานหนัก และความทุ่มเทกลายเป็นบรรทัดฐาน และเปลี่ยนบทบาทให้เป็นบทบาทที่ผู้ชมลืมไม่ได้ และเป็นกุญแจสำคัญที่สุดของนักแสดง และชื่อเสียงเหล่านี้เป็นเพียงตัวช่วย หากบทบาทไม่ดีจะมีการยกย่องมากเท่าไหร่ ก็ไร้ประโยชน์ แค่ละครทหารเรื่องเดียวแต่กลับมีปรากฏการณ์เกี่ยวกับการอภิปรายในระดับที่สูงมาก ตอนนี้หลายคนตั้งตารอการออกอากาศละครเรื่องต่อไปของเสี่ยวจ้าน แต่เขากำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายทำละครทีวีเรื่องใหม่ The Sea in My Dream มาเป็นเวลานานแล้ว ตามข้อมูลที่เปิดเผยโดยคนวงใน ซีรีส์นี้นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน และเหมียวเหมียว หยางไข่อู หรืออรพันธ์สายทองนักแสดงลูกครึ่งไทยจีนที่กำลังมาแรงในแดนมังกร และไขเหวินจิ้ง จะรับบทเป็นผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตของพระเอกทั้งสามคน ชาวเน็ตบางคนยังบอกด้วยว่าจะมีข่าววอร์มอัพอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ แต่ไม่คิดว่าจะเปิดเผยภาพแต่งหน้าของเสี่ยวจ้าน ในซีรีส์เรื่อง The Sea in My Dream ล่วงหน้า เมื่อพิจารณาจากภาพถ่ายการแต่งหน้า เสี่ยวจ้านได้เปลี่ยนลุคหกชุดติดต่อกัน โดยไม่สนใจและแคร์ภาพลักษณ์ของไอดอลอย่างสิ้นเชิง และภาพทั้งหมดก็เข้มขึ้นมากเรื่อยๆ และรสนิยมของเสื้อผ้าในรูปถ่ายการแต่งหน้า ก็จะเป็นแบบสมัยเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นแฟชั่นในเวลานั้น เมื่อพิจารณาจากรูปร่าง มีทั้งรูปร่างที่อ่อนวัยและโตเต็มวัย บ่งบอกถึงอายุที่ค่อยเติบโตขึ้นทั้งหมด ฉากหลังของละครเรื่องนี้คือยุคสมัยของปักกิ่ง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจของคนหนุ่มสาว ที่ไล่ตามความฝัน เราจะเห็นได้ว่าเซียวจ้านได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ภาพถ่ายการแต่งหน้าเหล่านี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก และเหมาะกับเสื้อผ้าในยุคนั้นมากจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าการได้แสดงในซีรีส์ทีวีครั้งนี้ เป็นอีกก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับเซียวจ้าน ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ